สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาไลฟ์5 นาทีนะคะทุกคน นิดเดียวนิดเดียววันนี้วันพระ แล้วก็ตื่นสาย <laughs> วันนี้วันพระตื่นสายนะคะ ใครที่แบบว่าเฮ้ย ใครที่คือร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ บางคนก็จะพูดว่า เดี๋ยวเปิดพัดลมก่อนร้อน บางคนก็จะพูดว่ากินโปรตีนก่อนนอนแล้วแบบ ว่านอนไม่หลับ กินโปรตีนก่อนนอนแล้วนอนไม่หลับสำหรับปิยสมานี่ไม่ใช่นะคะปิยสมานี่หลับลึกหลับแบบโอ้โหหลับดีมากหลับแบบปะล้ำปะเหลือมากหลับลึกมากนะคะ พอดีเมื่อวานไหนนะเมื่อวานหรือ2 วันเนี่ย พี่ฝนนะคะ ส่งการไลฟ์สดคลิปการไลฟ์สดปุ้ยก็ฟังย้อนหลังนะคะคลิปการไลฟ์สดว่า ช่วยฟังหน่อยว่าลูกค้าที่เขากินยาละลายลิ่มเลือดอะ ที่เขากินยาละลายลิ่มเลือดอะเขาอยากกินโปรตีนเพื่อที่จะให้สุขภาพดี นะคะเพื่อที่จะให้สุขภาพดีขึ้นเนี่ย กินโปรตีนได้ไหมซึ่งน่าจะพี่ฝนน่าจะมีลูกค้าเป็นเคสนี้นะคะแล้วทีเนี้ย มีคนเข้ามาถาม บอสปุ๋ยนะคะให้ถามนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะ ว่า กินยาละลายลิ่มเลือดแล้วอะ เขากินโปรตีนอยู่นะแล้วเขาอะมีความรู้สึกว่าร่างกายเขาอะ ดีขึ้นมากสุขภาพแข็งแรงขึ้นมากนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมากจากการกินโปรตีนของเราแล้วทีเนี้ยพอไปตรวจ เลือดนะคะ ซึ่งผลตรวจเลือดเนี่ยเขาบอกว่ามันผิดปกติ ในที่นี้นายแพทย์เปี่ยมโชคเขาได้พูดว่า คือโปรตีนของเราอะมันเป็นโปรตีนถั่วนะคะถั่วธรรมชาติไม่มีสารเจือปนไม่ใช่โปรตีนจากพืชเป็นโปรตีนจากถั่วซึ่งถามว่ากินได้ไหมกินได้ควบคู่กับยาละลายลิ่มเลือดที่คุณหมอให้มานะคะทีนี้เราก็มาดูว่าการที่ เลือดค่าเลือดผิดปกติเนี่ยเกิดจากอะไร ก็ต้องไปดูการกินอาหารการกินของหวานนะคะการกินแบบอาหารโซเดียมอะไรอย่างเงี้ยสวัสดีค่ะน้องปุ๋ยสวัสดีวันพระนะคะ สวัสดีเช้าวันพระเฮงๆปังๆรวยๆนะคะวันนี้น้องปุ๋ยตื่นเช้าจังเลย นึกว่าไม่มีคนมาดูพี่ปุ้ยแล้วนะเนี่ย <laughs> ไม่มี นึกว่าไม่มีคนมาดูพี่ปุ้ยแล้วนะเนี่ยสวัสดีค่ะ ก็ทีนี้นายแพทย์ก็เลยบอกว่าก็เลยพูดว่า ก็ลองดูถ้าไม่มั่นใจจากการคือถ้ามาลองดูอ่ะให้คุณพิสูจน์อ่ะให้คุณลูกค้าพิสูจน์ว่า อ่ะ ควบคุมอาหารแล้วก็ <laughs> รวยๆนะคะรวยๆนะ ให้คุณลูกค้าลองพิสูจน์นะว่ากินโปรตีนของเรา1อาทิตย์1อาทิตย์ใช่รับพรค่ะสาธุนะคะเฮงๆปังๆวันพระกันนะคะ ให้คุณลูกค้าเนี่ยพิสูจน์จากการกินโปรตีนของเรา1อาทิตย์นะเขาก็คือกินควบคู่กับยาหมอแต่ว่าคุมอาหารคุมเรื่องอาหารรสจัดคุมเรื่องโซเดียมนะคะ1อาทิตย์เนี่ย พวก กินอาหารที่ว่าถ้ามันมีปริมาณที่เกินต่อร่างกายต่อ1วันเนี่ย มันก็จะทำให้ค่าเลือดผิดปกติทีนี้ลองให้คุณลูกค้าลองว่ากินโปรตีน1อาทิตย์นะแล้วก็ควบคุมอาหารที่คุณหมอเขาห้ามกับการที่ต้องเป็นโรคแบบกินยาสลายลิ่มเลือดเนี่ย แล้วก็ไปตรวจเลือดว่าค่าปกติไหม แล้วก็ทดลองอีก1อาทิตย์ไม่ได้กินโปรตีนของเรานะไม่ได้กินโปรตีนของเราแต่ว่าก็กินอาหารปกติเลยไม่ต้องคุมอาหารแล้วก็ไปตรวจเลือดนะคะอันนี้เพื่อความสบายใจนะอันนี้คือคุณหมอนายแพทย์เปี่ยมโชคเนี่ยเขาพูดแบบกลางๆนะคะเขาไม่ได้พูดเข้าข้างของโปรตีนเราหรือว่าไม่ได้พูดแบบโจมตีอะไรใครทั้งนั้นคือว่าคือจะไม่พาดพิงถึงสิ่งอื่นเนาะจะพูดแค่โปรตีนของเราอะ เหลือ2จิ้มดูดจิ้มดูด ยังไม่ได้ทำชุดเลยทุกคน นะคะแต่ถ้าถามว่ากินโปรตีนของเราได้ไหมกินได้นะคะเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะแต่ว่าโปรตีนของเราอะก็ไม่ได้ไปรักษาโรคอะไรให้มันหายขาดจากที่ เดี๋ยวก็จะมามีคนมาพูดว่าเฮ้ยมันเกินไป มันมหัศจรรย์เกินไปมันเกินยาหมอมันยาวิเศษนู่นเนี่ยไม่ใช่นะคะไม่ได้กินเพื่อที่ให้โรคที่คุณเป็นอยู่หายนะคะกินเพื่อให้สุขภาพดีเพราะเป็นโปรตีนพืช เข้มข้นที่สกัดมาแบบไม่ได้มีสารเจือปนใดๆเลยอะทุกคนขนาดไอเนี่ยขนาดแคปซูลยังเป็นข้าวเหนียวเลยอะคิดดูสิ มีคนบอกว่าแล้วมันจะมีผลต่อไตไหมไม่มีนะคะนายแพทย์เปี่ยมโชคของเราอะกินมาแบบ9ปี10ปี10กว่าปีสิปุ้ยพูดผิดปุ้ยจะบอกว่าเขากินวันละ9แคป จะบอกว่ากินวันละ9แคปซูล ซึ่งกินมาแบบขนาดเป็นนายแพทย์อะเป็นนายแพทย์เป็นนางพยาบาลเป็นทนายความอย่างเงี้ยเป็นคุณหมอเขาเรียกอะไรนะ คุณหมอแพทย์วันนั้นเห็นบอสด้าเรียกคุณหมอแพทย์ใช่ไหมนั่นแหละสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะ ก็ยังทานน่ะแล้วไปคุณหมอแล้วเป็นนายแพทย์เปี่ยมโชคคิดดูสิ นายแพทย์เปี่ยมโชคยังทานเลยวันละ9แคปเพื่อที่จะให้คืออายุเท่าไหร่60แล้วใช่ไหมเพื่อที่ไม่ให้ร่างกายอ่อนเพลียแล้วคุณพ่อ ว้าว สุดยอดขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์ขอบคุณสำหรับรีวิวนะคะเดี๋ยวจะแคปก่อนนะแคปก่อนนะแล้วก็ เดี๋ยวจะไปไอ้นี่ เดี๋ยวจะไปแบบโพสต์นะขอบคุณมากนะคะขอบคุณสำหรับรีวิวนะ พี่ปุ้ยไม่ได้เป็นความดันหรอกพี่ปุ้ยเป็นไมเกรน พี่ปุ้ยเป็นไมเกรนเนื่องจากกินอาหาร น้อยนอนน้อยกินอาหารน้อยนะที่นี้คือไม่ชอบกินเนื้อสัตว์ไม่ชอบกินหมูไม่ชอบกินไก่ไม่ชอบกินเป็ดไม่ชอบกินผลไม้คือวันๆก็กินแค่แบบ ขนมของลูกแล้วก็ข้าวที่เรากินเช้ากลางวันเย็นนะแล้วก็ขนมของลูกอะอย่างสมมติว่าลูก ไปกินพวก KFC กินชานมไข่มุกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูกไปกิน KFC ลูกไปกินชานมไข่มุกอย่างเงี้ยแล้วเหลือปุ้ยก็จะกินประมาณนี้ ปุ้ยจะไม่ค่อยดูแลร่างกายไม่ดูแลสุขภาพไม่ดูแลเรื่องอาหารการกินอะคืออยากกินอะไรก็กิน นะคะแต่ไม่ค่อยกินโปรตีนสัตว์ ไม่ชอบกินไก่ถ้ามีคนมาบอกว่าเฮ้ยให้กินไข่ต้มวันละเท่านี้นะกิน กล้วยต้มถามว่าไม่ใช่ โอเคโอเคโอเคขอบคุณมากนะคะพอดีพี่ปุ้ยเข้าไปดูแล้วไม่ค่อยได้เข้าไปอ่านรีวิวก็มีโน้ตแต่ว่าจะเข้าไปอ่านโน้ตประมาณว่า พวกน้ำหยดอะไรที่ให้ลูกค้าอันนี้นะคะลูกค้าก็จะถามว่าน้ำหยดคืออะไรอะไรเงี้ยก็จะเข้าไปดูแบบนี้แต่ไม่ค่อยเข้าไปดูในรีวิวนะขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากค่ะปุ๋ยที่บอกพี่ปุ้ยนะ อ่ะลืมเลยพูดไปได้ <laughs> ลืมเพราะว่าพี่ปุ้ยอ่ะเป็นคนไม่ค่อย กินอาหารที่มีประโยชน์กินขนมอะไรกินขนมจุกจิกของลูกไม่ใช่กินขนมกินขนมจุกจิกของลูกนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่ชอบกินไก่ไงก็เลยไม่ค่อยมีโปรตีนทางนี้แต่ว่าเวลา ทำเนี่ยอากาศมันเริ่มร้อนใช่ปะ ปกติปุ้ยอยู่ไม่ได้นะอากาศร้อนแบบนี้มันจะร้อนปวดหัวเนาะร้อนปวดหัวแล้วมันก็แบบมันจะปวดอย่างเงี้ยปวดไปจนท้ายทอยมันหัวจะระเบิดอะต้องเข้าไปแบบหา เจลปุ้ยต้องไปหาเจลมาซื้อทิ้งไว้ที่ห้องฟิตนะเวลามันปวดหัวจะระเบิดอะเอามาปิดตาอย่างเงี้ยแล้วนอนสัก ต้องนอนหลับเลยนะแล้วก็กินยาแก้ปวดหัวนะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้องกินยาแก้ปวดหัวตลอดเลยอะนะคะแล้วก็เอาไอ้เจลมาแปะไว้ไม่ให้แบบหัวมันจะระเบิดอะเฮ้ยแต่ตอนเนี้ย ไม่มีอาการมาแล้วนะ โคตรโชคดีอะ เออ รีบกินก่อน 6 โมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวจะไปใส่บาตรไม่ทัน พอดีวันนี้มีคนฝากใส่บาตรด้วยนะคะ เออ นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะกินสองแคปซูล เนี่ย ความที่แล้วทำงานนะ ทำงานอยู่กับคอมพิวเตอร์ใช่ไหม ดู ปุ้ยอาจจะจ้องหน้าคอม สวัสดีค่ะเซีย จะจ้องหน้าคอมได้ไม่เกินครึ่งชั่วโมง ปุ้ยก็จะต้องลุกขึ้นไปแล้วก็แบบว่ามองนู่นมองนี่เพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองอะปวดตา เพราะว่าปวดตามาก อยู่กับคอมได้ไม่นานเนี่ย นั่งอย่างเงี้ยได้ไม่นานเพราะว่าไฟมันเข้าตานะคะ แต่โชคดีมาก โชคดีมากๆที่ได้ตัวช่วยดีๆ ที่เราอะหายปวดหัว หายเป็นไมเกรนนะคะ ถามว่ามันเครียดไหม ถ้าถามว่าคนเป็นไมเกรนมันเครียดไหม ไม่น่าเครียดหรอก น่าจะนอนน้อย อาหารไม่พอ แล้วก็ใช้สายตาเยอะนะ แสงแดดเนี่ย อยากใส่แว่นตาดำมากเลยอะ ขับรถขี่รถอยู่ในรถยนต์น่ะ ยังแสบตาเลย ขนาดติดฟิล์มดำใช่ปะ เออ เนี่ย มันยังปวดตา มันเนี่ย เรื่องสายตาก็ดีขึ้นเยอะเลย ปุ้ยเป็นต้อลมนะ มันจะเห็นไหมไม่รู้ มันจะมีก้อนเนื้อเล็กๆ ตรงตาดำ เป็นต้อเขาเรียกต้อลมใช่ไหม ไปหาหมอ หมอบอกว่า มันไม่สามารถหายได้นะคะ มันจะคุมได้แค่กินยาหมอไม่ให้ก้อนเนื้อมันโตเข้าลูกตาดำ แล้วเป็นสองข้าง แล้วติดลูกตาดำเลย ถ้ามันขยายเข้าลูกตาดำปุ๊บตาบอดสองข้างนะคะ โชคดีมาก โชคดีมาก อยู่ใกล้ลูกตาดำนะคะ อุ้ยตายแล้ว ตายแล้ว จะไปรีบไปใส่บาตร ร้อน กาแฟยังร้อนอยู่ <laughs> ติดคอ โอ้ย ตัวเอง เรารู้สึกว่าเราหลงรักผิวตัวเองอะ หลงรักผิวว่าผิวสวยจังเลย <laughs> ผิวใส ผิวสวยมาก ชอบ หลงรักผิวตัวเองมากนะคะ เมื่อวานปั้นแขน เออ เมื่อวานเน้นแขนนะ ปุ้ยไม่ค่อยได้เน้นแขนนะ เมื่อวานเน้นแขน ออกกำลังกายเน้นแขน แล้วก็เน้นก้นนะคะ พุงออก <laughs> พุงออก ไม่ได้ออกครบแบบทุกสัดส่วนนะ เดี๋ยวปุ้ยไปใส่บาตรก่อนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะ ไลฟ์แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง สวัสดีค่ะ ขอบคุณมาก จะมาบอกว่าเราอะกินอะไร นี่นี่นี่ เดี๋ยว เพราะว่าตื่นมาแล้วหิวเลย เราจะกินอะไร เรากินอันนี้นะ กินอันนี้แล้วผิวดี สุขภาพดี ร่างกายแข็งแรงนะคะ เดี๋ยวปุ้ยไปใส่บาตรก่อนนะ สวัสดีค่ะ